บลูมเบิร์กรายงานแบบนี้นะคะว่าสยามพิวรรธน์ค่ะเตรียมที่จะเข้าไประดมทุน IPO ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นี่ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาเพราะมูลค่าสูงถึง สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะคะค่ะ
ตัวเลขนี้สำคัญค่ะ เพราะว่าในตลาดทุนไทยช่วง สอง ปีที่ผ่านมาการ IPO เนี่ยไม่ถึง
ค่ะ
อย่างมากก็แค่ประมาณหมื่นล้าน แต่ไม่เคยเกิน สองหมื่น ล้านในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นการที่สยามพิวรรธน์เนี่ยกำลังจะระดมทุน
ค่ะ
มันทำให้ตลาดทุนมีความคึกคักมากยิ่งขึ้น เพราะถ้าหากมีมูลค่าหรือว่าเม็ดเงินที่สามารถจะระดมทุนได้ขนาดนี้เนี่ยเท่ากับว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาของประเทศไทย
เราต้องมาจับตาดูกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่ตลาดทุนไทยจะกลับมาคึกคักในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาเพราะเตรียมที่จะมีหุ้นหนึ่งตัวเข้ามาระดมทุนมูลค่าสูงถึง สองหมื่นหกพัน ล้านบาท
หุ้นนั้นก็คือสยามพิวรรธน์ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากใครนึกภาพสยามพิวรรธน์ไม่ออก ตรงพระรามหนึ่ง
โอ้ ถูกต้อง
ปทุมวัน ตรงนั้นนะคะ
ใช่
ของสยามพิวรรธน์หมดเลย
ทั้งนั้น
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังข้ามแม่น้ำมาฝั่งเจริญนครนั่นก็คือไอคอนสยาม
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือทรัพย์สินของสยามพิวรรธน์ทั้งหมด
อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ค่ะทีนี้พามาดูกันว่าไทม์ไลน์จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่แล้วเมื่อไหร่ ต้องบอกว่าการรายงานข่าวนี้เนี่ยเปิดเผยมาจากสื่อต่างประเทศบลูมเบิร์ก
ดิฉันถามหลายครั้งเลยนะว่าเอ๊ะทำไมเวลามีข่าวอะไรเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมาจากสำนักข่าวต่างประเทศ
ใหญ่ๆ ใช่ค่ะ
ซึ่งคาดการณ์กันว่าสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยไปถามโบรก
ใช่
หลุดออกมาจากโบรก
มีการไปปรึกษาหารือกัน
ซึ่งโบรกเนี่ยสอง สองบริษัทที่ดูแลให้กับการ IPO หรือว่าทำการศึกษาครั้งนี้กับสยามพิวรรธน์เนี่ยก็คือ เค เค พี หรือว่าภัทรเกียรตินาคิน
ค่ะ
และกสิกรไทย
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่ามาจากทางไหน
ถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วสำหรับข่าวนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงตั้งแต่เดือนกันยายนนะปีที่แล้วแล้ว
แพลนเนี่ยเริ่มออกมาแล้ว
แล้วก็เงียบหายไปแล้วก็กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อวานนี้ค่ะ
ใช่ค่ะบลูมเบิร์กรายงานแบบนี้นะคะว่าสยามพิวรรธน์ค่ะเตรียมที่จะเข้าไประดมทุน IPO ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาเพราะมูลค่าสูงถึง สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะคะขณะนี้เนี่ยบริษัทสยามพิวรรธน์จำกัดกำลังเจรจากับธนาคารพาณิชย์ต่างชาติบลูมเบิร์กอาจจะไปเนี่ยไปเจอร่องรอยจากธนาคารพาณิชย์ต่างชาติแห่งนี้ด้วยนี่แหละในการที่จะเสนอขายหุ้น IPO ก็ต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกนะคะเป้าหมายในการระดมเงินทุนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านถึง สองหมื่นหกพัน ล้านบาทหรือว่าเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก็อยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ตัวเลขนี้สำคัญค่ะ เพราะว่าในตลาดทุนไทยช่วง สอง ปีที่ผ่านมาการ IPO เนี่ยไม่ถึง
ค่ะ
อย่างมากก็แค่ประมาณหมื่นล้าน แต่ไม่เคยเกิน สองหมื่น ล้านในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นการที่สยามพิวรรธน์เนี่ยกำลังจะระดมทุนที่ว่าศึกษาอยู่นะ
ค่ะ
มันทำให้ตลาดทุนมีความคึกคักมากยิ่งขึ้น เพราะถ้าหากมีมูลค่าหรือว่าเม็ดเงินที่สามารถจะระดมทุนได้ขนาดนี้เนี่ยเท่ากับว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาของประเทศไทย
ใช่ค่ะทีนี้แผนนี้เนี่ยอย่างที่คุณวิลาสินีบอกว่า เริ่มมีเล็ดลอดออกมาตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยได้มีการแต่งตั้ง สอง บริษัทหลักทรัพย์ด้วยกันก็คือเกียรตินาคินภัทรแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัด ให้มาเป็นที่ปรึกษาในการขยายธุรกิจวางแผนเอาไว้เนี่ยจะมีทั้งในประเทศไทยนะคะ ในตลาดหุ้นไทยแล้วก็จะขยายปีกไปทั่วทั้งภูมิภาค
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางสยามพิวรรธน์ผู้บริหารสูงสุดคุณแปมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณชฎาทิพย์จูตระกูลเนี่ยเคยออกมาพูดถึงแนวทางเรื่องของการขยายต่างๆรุกตลาดเอเชียมากยิ่งขึ้น
ใช่
ดึงคนเอเชียเข้ามามาจับจ่ายมาใช้สอยแล้วก็ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวให้ตรงจุดมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าห้างสรรพสินค้าไซส์ big big ของในเครือสยามพิวรรธน์เนี่ยบางทียอดขายแบรนด์เนมนะในภูมิภาคเนี่ยมาอยู่ที่นี่แหละนะคะสูงที่สุดเนี่ยหลายแบรนด์เลยด้วยกันที่นี่ไปดูกันหน่อยค่ะว่าตั้งแต่ต้นกำเนิดจนมาถึงทุกวันนี้ของสยามพิวรรธน์เป็นมากันอย่างไรบ้าง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสอง ย้อนหลังก็ไปนู่นเลยนะคะนี่คือการก่อตั้งครั้งแรกค่ะของบริษัทบางกอกอินเตอร์คอนติเนนตัลโฮเทลจำกัดโดยพลเอกเฉลิมชัยจารุวัฒน์ครั้งนั้นเนี่ยเปิดบริษัทได้ทุนจดทะเบียน
ค่ะ
แปด ล้านบาทค่ะถัดมาในปี สองพันห้าร้อยเก้า ก็ตามชื่อเลยทำโรงแรม นะคะ
อยู่ด้านหลังสมัยก่อนคืออยู่ด้านหลังสยามเซ็นเตอร์
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนชื่อ
ใช่ค่ะซึ่งณขณะนั้นในปี สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ยโรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลเนี่ยก็คือ
เป็นโรงแรมเนี่ยอยู่โล้นๆข้างหน้า
ใช่แล้ว
คือด้านหน้าเนี่ยไม่มีตึกสยามเซ็นเตอร์นะในปีนั้น
ใช่ค่ะ
จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงจะมีการสร้างอาคารสยามเซ็นเตอร์ขึ้นมา
ใช่ค่ะถัดมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เปิดสยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็อาคารสำนักงานสยามพิวัตรทาวเวอร์ขึ้นมานะคะยังต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะตรงนี้เนี่ย plan เปลี่ยนและ ทุบปิดกิจการสำหรับโรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลเปิดมา สามสิบห้า ปีอย่างยิ่งใหญ่นะคะทำใหม่ค่ะเพราะเตรียมจะสร้างนี่เลยสยามพารากอนท้ายที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการเปลี่ยนชื่อในปีนั้นนะคะจากบริษัทบางกอกอินเตอร์คอนติเนนตัลโฮเทลจำกัดเปลี่ยนมาเป็นสยามพิวรรธน์จำกัดและทุนจดทะเบียนเนี่ยก็ถูกเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปี หกหนึ่ง อ่านี่คือไทม์ไลน์ของการเติบโตตอนนี้นะขณะนี้ อาณาจักรในมือของสยามพิวรรธน์มีอะไรบ้างหลายภาคส่วนเลยสำหรับอุตสาหกรรมที่เขาทำอสังหาริมทรัพย์อันนี้เลยคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักกันดีสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่สยามพารากอน ไอคอนสยามนะคะสยามพรีเมียมเอาท์เลทแบงคอกแล้วก็อาคารสยามพิวัตรทาวเวอร์อาคารสำนัก
อาคารสยามพิวรรธน์ทาวเวอร์อยู่ตรงไหนรู้ไหม
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงข้างๆสยามดิสคัฟเวอรี่นั่นแหละแต่เป็นอาคารสำนักงานให้เช่า
สะดวก ใช่แล้ว
อันนี้ฉันไปบ่อยเพราะว่า World Bank ก็อยู่ที่นู่น
ใช่คุณรัศนี
<laughs> ใช่ World Bank อยู่ที่นู่นนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ และนอกจากนั้นยังมีห้างสรรพสินค้า
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราเห็นก็คือที่พารากอนนะคะ
อยู่ในสยามพารากอน
เออจริงๆแต่ไอคอนสยามเขานับเป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจรตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงทาคาชิมายะด้วย
ค่ะ
นะคะ อันนี้อยู่ที่ไอคอนสยาม
ค่ะ
นะคะ
การค้าปลีกก็มีหลายแบรนด์ด้วยกันนะคะ มี Loft มี The Selected มี Absolute สยามสโตร์ มี Ecotopia แล้วก็ Icon Craft นี่ก็จะเป็นแบรนด์ของการค้าปลีก ยังไม่หมดค่ะ ธุรกิจในมือสยามพิวรรธน์ด้านศูนย์การประชุมและศูนย์แสดงนิทรรศการมี สอง จุดด้วยกันนะคะ Royal Paragon Hall แล้วก็ True Icon Hall มีด้านการสื่อสารการตลาดด้วยสำหรับบริษัท Supremo จำกัด ธุรกิจอาหารเครื่องดื่มค่ะ บริษัทสยามกูแมโฮลดิ้งจำกัด แล้วก็ Brew by Alien Ducasse ขออภัยถ้าอ่านชื่อคลาดเคลื่อนนี้เป็นร้านอาหารฝรั่งเศส
อืม
นะคะ แล้วก็ยังมีการบริหารจัดการอาคารค่ะ ภายใต้บริษัทสยาม Professional Management จำกัด
อืม
นี่คือธุรกิจหลายอุตสาหกรรมที่อยู่ในมือของบริษัทเครือสยามพิวรรธน์ทั้งหมด
น่าสนใจเพราะว่าตัวเลขทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าหากจำกันได้ในช่วงโควิด
ทีนี้ <laughs>
ค้าปลีกหรือว่าห้างสรรพสินค้าในประเทศไทยที่พึ่งพาตัวเลขหรือว่าสัดส่วนจากต่างชาติเป็นหลักเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าโอ้โหแทบจะเอาตัวไม่รอด ปิดไหมปิดถามว่าสยามพารากอนลดคนไหมไม่ได้ลดนะคะสยามพิวัตรลดคนไหมไม่ได้ลดเลยนะคะยอมแบกกันไปแบบนี้ตลอด
ใช่ ค่ะ อืม
เมื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกลับมาแล้วกลับมาแล้วจะต้องบางที่นะคุณนิชนันคือเอ่อ
ค่ะ
พอจะเลิกจ้างคนไปพอกลับมาทำธุรกิจใหม่หาคนไม่ได้
ใช่ ใช้เวลานานกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้พร้อมที่จะเปิดการให้บริการครบทุกด้าน
ใช่แต่ว่าสยามพิวัตรเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ลดคน
เพราะฉะนั้นพร้อมเลย
พร้อมเลยแล้วก็กลับมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นทีนี้มาดูนะคะการถือหุ้นในปี
ทันที
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเข้าไปถือหุ้นใน เอ็ม บี เค
ค่ะ
แล้วก็ทำให้สัดส่วนเรื่องของการถือหุ้นเนี่ยมันเปลี่ยนไป
ใช่นะคะ ทางด้านของบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนเนี่ยเข้ามาถือหุ้นถึง สี่สิบแปดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
ใช่
ตรงนี้ก็เลยพอมีข่าวดีแบบนี้ออกมาเมื่อวานก็ตลาด
บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอ็ม บี เค เมื่อวานนี้
ตอบรับข่าวดีปัจจัยบวก
ไม่ทันตกรถ
<laughs> คุณวิลาสินีตกแล้วเหรอคะ
ดิฉันตกรถ
รอดูต่อนะคะไม่แน่
ค่ะ
อันดับสองค่ะเป็นบริษัทปทุมพิมานจำกัด ยี่สิบห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ห้าจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ห้าจุดหนึ่งเก้าสัดส่วนอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สิบห้าจุดแปดสาม
ก็อาจจะเป็นบุคคลนิติบุคคลธรรมดา
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
ทีนี้พามาดูทั้งรายได้กำไรสินทรัพย์อย่างที่คุณวิลาสินีบอกเลยดูจากกราฟเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าหก มาจนถึง หกห้า นะคะ ส่งงบการเงินล่าสุดเห็นชัด
รายได้รวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่พัน กว่าล้านนะคะ
ค่ะ
เอ่อถ้าหากเปรียบเทียบกับ year on year เนี่ยพุ่งขึ้นมาสูงถึง ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ รายได้รวม ห้า ปีล่าสุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตัวเลข คือในช่วงที่โควิดเนี่ยก็ปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับปีนี้เนี่ยหมายถึงว่าปีที่แล้วนะ สองปีแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พุ่งขึ้นไปสูงมากกว่า สี่พัน กว่าล้าน นี่คือรายได้นะคะ เอารายได้อย่างเดียว
ค่ะ
ทีนี้นอกจากรายได้แล้วมาดูกำไร
แน่นอน
กำไร
ใน สี่พัน กว่าล้านนั้นเป็นกำไรฟาดเข้าไป หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ ถ้าเป็น year on year แต่ก็ต้องเข้าใจแหละว่าปี
ค่ะ
หกสี่ เนี่ยฐานต่ำนะคะ
อืม
แต่ก็เพิ่มขึ้นมาเนี่ย สามร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่ะถ้าไม่ดูเปรียบเทียบเรื่อง
ช่วงเดียวกันปีที่แล้ว
สามร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเปรียบเทียบเป็นฐานฐานต่ำเนี่ยนะ เอาเราดูแค่ตัวเลขสำหรับกำไร หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านจากรายได้รวม สี่พัน กว่าล้าน
ค่ะ
คิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของรายได้คุณผู้ชมมาดูเอา
คำนวณได้เลย
นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าความสามารถในการทำกำไรของสยามพิวรรธน์เนี่ยสูง
สูงเมื่อเทียบกับรายได้ทั้งหมด และยิ่งเห็นกราฟนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นว่าปี หกห้า นี้เป็นช่วงที่กำไรสูงสุดค่ะ หลังจากโควิดฟื้นตัวดูจากกราฟเห็นชัดเจนว่านี่คือจุดที่สูงกว่าทั้งหมดที่ผ่านมาเลย
อืม
แล้วก็สินทรัพย์ค่ะ สินทรัพย์ก็เพิ่มขึ้นสอดคล้องเช่นเดียวกัน ตอนนี้สินทรัพย์ในปี หกห้า เนี่ยอยู่จุดสูงสุดจากเท่าที่เคยดำเนินการมาในปีส่งงบปี ห้าหก มาจนถึง หกห้า จุดนี้คือจุดที่สูงสุดแล้ว สินทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท
อืม
หลายๆคนจับตาดูล่ะว่า ไอ พี โอ นี้ดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายัง confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะคะ
confirm ได้แต่ว่าข่าวเมื่อวานเนี่ย confirm จริง confirm จริงๆว่ามีการศึกษาเพื่อที่จะทำไอ
ศึกษาจริง
พี โอ จริง แต่ว่าการจะ ไอ พี โอ หรือไม่ตอนนี้สยามพิวรรธน์อยู่ระหว่างการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งปลายทางสุดท้ายแล้วถ้าหากศึกษาแล้ว
ค่ะ
เอ ไม่แน่ใจไม่มั่นใจก็สามารถจะเปลี่ยนใจได้
อืม ใช่ค่ะ
แต่เชียร์นะคือเชียร์อยากจะให้เข้า ไอ พี โอ เพราะว่าตลาดทุนจะได้มีความคึกคักมากหน่อยในช่วงปีนี้
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าหากจะเอาเข้าเนี่ยนะคะ ทางสยามพิวรรธน์ก็น่าจะเอาเข้าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ไหมคะ
ไม่น่าเกินนี้
ไม่น่าเกินนี้ก็ต้องติดตามดูแล้วว่าจะเป็นช่วงไหน เพราะว่าถ้าเราย้อนไปดู สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ การระดมทุน ไอ พี โอ ในตลาดทุนไทยเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าจะสูงสุดที่เกินหน้าไปก็จะย้อนไปตั้งแต่ครั้งของไทยประกันชีวิต ครั้งนั้นเนี่ยมูลค่าการระดมทุนในตลาด สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน
อืม
นะคะ ก็เป็นธุรกิจประเภทประกันไป ตอนนั้น ที แอล ไอ นะ
ค่ะ
ชื่อย่อนี้นะคะ มูลค่าหลักทรัพย์ ไอ พี โอ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาท แล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยที่ปรึกษาจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรแล้วก็โนมูระพัฒนสิน ถัดลงมาหลังจากนั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น แล้วก็ สองหมื่นหนึ่ง พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะ
iTel Corporation นะคะเป็นอาหารและเครื่องดื่มนะคะแล้วก็เบทาโกรนะคะเบทาโกรก็คือเป็นอาหารและเครื่องดื่มเบทาโกรนี่คือ
ค่ะ
สองหมื่น กว่าล้าน มูลค่าหลักทรัพย์
ใช่
IPO ก็ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านนะคะ
ค่ะ
มูลค่าระดมทุนของ iTel อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน
อืม
เออก็น่าสนใจสำหรับนี่เป็นอาจจะทำให้มันมีความคึกคักมากขึ้นนะเพราะว่ามันซบเซามาเหลือเกิน
สองปีแล้วนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าตลาดทุนไทยมันมีหลายปัจจัยที่มากระทบกระแทกทำให้มันไม่คึกคักเท่าที่ควรทั้งข่าวทั้งปัจจัยลบอะไรต่างๆ
อืมอืม
ก็ลุ้นกันถ้าอันนี้เกิดขึ้นจริงนะคะคึกคักแน่นอน
อืม